นี้ท่านกำลัง
Can you take these technological systems evolved
รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชาแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
เอ็นเอส เอส ซิกในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สุดยอดมหามงคลวัตถุหนึ่งเดียวในโลกโดยฤาษีธรเทพเพชรรัตน์ผู้สืบทอดวิชาเขาอ้อที่เชี่ยวชาญด้านไสยเวทผู้ได้ญาณเดินธาตุประจุพลังขั้นสูงอัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้ามาเป็นสักขีพยานว่าเทพยักษ์คือตัวแทนแห่งเจ้ากรรมนายเวรผ่านมหาพุทธาภิเษกเสาห้าอย่างเข้มขลัง เทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรคือมหามงคลวัตถุสร้างขึ้นเพื่อขอขมากรรมขออโหสิกรรมกรรมที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจกรรมที่แก้ยากอย่างกรรมทำแท้งกรรมเหล่านี้มีแรงอาฆาตทำร้ายเราตลอดเวลาเป็นที่มาแห่งทุกข์ทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จซ้ำร้ายเป็นโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หาย เทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรมาคู่กับคำบูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพเมื่อได้บูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่กระทำไว้ในอดีตและปัจจุบันทำให้ชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จทุกประการ บูชาได้แล้ววันนี้
เสาห้าตามตำราโบราณคือวันที่แข็งสำหรับพิธีพุทธาภิเษกแต่เสาห้าที่ร้อยปีมีเพียงครั้งเดียวคือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และนี่คือวันที่ได้สวดมหาพุทธาภิเษกใหญ่บรรจุธาตุให้เจ้ากรรมนายเวร นั้นหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นได้อัญเชิญดวงจิตให้มาประทับที่องค์เทพยักษ์ในวันที่แข็งที่สุดเพื่อส่งเวรกรรมที่ได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมจากการทำแท้งที่ว่าแก้ยากหรือกรรมใดๆก็สามารถผ่อนปลนได้ถ้าคุณกล้าลองสัมผัส
ไสยศาสตร์มันเสื่อมลงทุกวันนี้เพราะคนรู้รู้ไม่จริงและอวดอ้างเป็นเกจิอาจารย์ พุทธาภิเษกของเขาอ้อนะในในสายตรงจริงๆนะที่ผมศึกษาของคุณพ่อนะแต่มันมีหลายสายนะสายอาจารย์ชุ่ม อาจารย์จวบเขามีหลายสายนะแต่ถ้าสายของผมเนี่ยผมเอาตามตำรา ตำราสายเขาอ้อจริงๆอ่ะจะต้องมีการครอบครูไหว้ครูอะไรกันก่อนบวงสรวงกันก่อน คนที่จะเรียนวิชาสายเขาอ้อจะต้องผ่านขันห้าก่อนขั้นแรก นะเหมือนท่านมาเรียนปหนึ่งปสองอะไรต้องเริ่มกอไก่ก่อนผมก็ให้นะโมพุทธายสิตังไปก่อนไปเรียนกัน ไปเรียนกันเสร็จแล้วตามตามวิธีการแล้วลูกศิษย์ทุกคนก็จะต้องมารวมกันในวันพุทธาภิเษกนั่นเหมือนอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยพวกนี้ก็เรียกศิษย์รุ่นพี่นี่จะรับขันสิบสิบหกไปแล้ว เริ่มจากขันห้าขันเก้าขันสิบสองขันสิบหกแล้วก็ ขันบรมครูพอบรมครูก็มีสวดสวดยติก็จบเป็นนั้นละเป็นเกจิได้ละ แต่ต้องเป็นขั้นตอนไม่ใช่อยู่ๆมาฤาษีตาควายจับทรงปั๊บ เป็นครูบาอาจารย์อะไรมันไม่ใช่อ่ะต้องสอบด้วยนะเดี๋ยวทุกคนก็ต้องมาสอบตรงนั้นแหละ สอบเลื่อนเลื่อนขันไง ผมให้ตัวนี้ไปทำปั๊บคนต้องได้อักขระวิเศษคนที่จะลงอักขระเลขยันได้เนี่ยจะต้องจบอักขระวิเศษก่อน และบายสีที่ถูกต้องจะต้องเป็นยังไงเนี่ยเออบางทีท่านท่านไปทำพิธีหลายแห่งนะท่านไม่ไม่ไม่ค่อยได้สังเกตหรอก ในบายสีที่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีขั้นบันไดนะเนี่ย อันนี้ผิดข้างอ่า เห็นไหมชั้นหนึ่งนี่คือบันไดเขาเรียกบันไดสวรรค์ บายสีขันธ์ห้าจะอยู่ในขั้นเนวานกเปคือครึ่งเปรตครึ่งเทวดาสัมภเวสีต่างๆอันนี้คือหนึ่งชั้นเนี่ยมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะห้าชั้น อ่านี่คือขันนี้ต่อไปก็ทุกคน เขาก็จะมีบายสีเก้าชั้นบายสีเทพ แล้วก็บายสีสิบหกชั้นขึ้นไปแล้วก็มาก่อพิธีกรรมตรงนี้ ครับทำไมต้องมีบายสี บายสีคือที่ประทับของทรัพย์สิทธิ์เนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่าทำบายสีทำอะไร เอาไปตั้งบนพื้นบ้างไม่ได้นะ บายสีก็ถือเป็นของสูงขอโทษนะเนี่ยท่านยืดขาอย่างนี้แล้วมันนั่งม้วนก็ไม่ได้ ไม่ได้นุ่งผ้าถุงทำก็ไม่ได้ต้องอยู่ในชุดขาวต้องสะอาด ม้วนต้องม้วนให้จบด้วยนะ ม้วนมาค้างอยู่ตรงกลางก็ไม่ได้ต้องให้มันมาทบกันจบกันอ่ะเขาเรียกว่าทำพิธีกรรมไม่สุด โอ้ถ้าเอาไว้ถูกต้องจริงมันหลายขั้นตอนอ่ะไสยศาสตร์มันเสื่อมลงทุกวันนี้เพราะคนรู้รู้ไม่จริงและอวดอ้างเป็นเกจิอาจารย์ เราทำใบสีเทพแล้วก็ขึ้นมาใบสีพรหมใบสีพรหมนี่คือสิบหกชั้น เอาสิบหกชั้นนี่เชิญเทพเลยนะชั้นสูงไงชั้นพรหมลงมาท่านก็จะประทับที่ใบสีพรหมนี้ เห็นไหมใบสีเทพก็ประทับ ชั้นเทพ ใบสีต่างๆก็พวกในวรรณกเปตต่างๆนะ พอมาถึงขั้นนี้ปั๊บเราก็เชิญครูบาอาจารย์บวงสรวง แน่เขาจะลงมาจุติได้ พอลงจุติได้ตอนนี้อาจารย์จะทำพิธีพุทธาภิเษกลูกศิษย์ทุกคนจะบูชาครูกัน วันทิตวาสุกตังมาตั้งกันไล่ครูบาอาจารย์มาเขาไล่ลงมาเพื่อมาประทับที่บายศรีไง พอประทับที่บายศรีก็ทำพุทธาภิเษกได้แล้วตอนนี้ ก็เริ่มปลุกเสกกันคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะ ก็เรียกว่าสวดพุทธาภิเษกแล้วก็บรรจุธาตุบรรจุธาตุผมก็จะจะสวดบทสรุปธาตุแล้วก็ยัตติ การการทำแบบนี้ ก็จะเกิดปฏิกิริยา มันเกิดได้ไงพระกระโดดได้แล้วบางทีท่านนั่งคืนนี้อาจจะเห็นกับตาเองว่ามันกระโดดมาใส่เราได้ไง กระโดดได้ ของจริงนะครูบาอาจารย์ทำได้ไงลูกศิษย์ก็ต้องทำได้ด้วยนั่นคือของจริงลูกศิษย์ผมทำได้ทุกคนที่มาสวดตรงนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนสวดแล้วมันโดดคนเดียวนะไม่ใช่ เขาก็มีส่วนเพราะเขาเดินธาตุกันในขณะที่เดินธาตุผมเป็นคนไล่คาถาเขาเป็นคนบรรจุธาตุเพราะคาถากับธาตุมันบรรจุกันนะ ถ้าคนมีฌานสูงก็จะเห็นเลยนะตอนที่ผมเดินเพราะว่าลูกศิษย์ผมมีคนที่เป็นพระที่เป็นเจ้าวาดเนี่ย ท่านจะเดินรัตนมาลารัตนมาลาสูตรนี่คือสูตรที่เรียกอักขระไงตั้งแต่นะโมพุทธายะสิบทางอาอาอีอูอีอูเอโอนะไล่อักขระมาเลยกะขะคะคะคะงะจะจะชะชะชะยะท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 ะนะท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 ะนะยะระวะละวะสหาระอังไล่มาหมดทุกตัวเรียกมาเลย แต่ตอนนี้อักขระมันจะลอยอยู่ พอรัตนมาลาเดินมันจะลอย แต่ถ้าคนมีฌานก็จะเห็นว่าอักขระลอยเต็มหมดบนเนี่ย พอลอยเสร็จปั๊บผมก็จะสวดยัตติฝ่ายนี้เขาเดินธาตุอาจารย์ก็เดินธาตุมา ตอนน้ำมาพระทัตจะพระกษาธาตุมันจะวิ่งกับคาถา ยัตติของผมจะวิ่งลงในวัตถุมงคล จะวิ่งลงในวัตถุมันก็เกิดการประตูกันมันก็กระโดด กระโดดปุ๊บปักปุ๊บปุ๊บ
เสาห้าตามตำราโบราณคือวันที่แข็งสำหรับพิธีพุทธาภิเษกแต่เสาห้าที่ร้อยปีมีเพียงครั้งเดียวคือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และนี่คือวันที่ได้สวดมหาพุทธาภิเษกใหญ่บรรจุธาตุให้เจ้ากรรมนายเวร นั้นหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นได้อัญเชิญดวงจิตให้มาประทับที่องค์เทพยักษ์ในวันที่แข็งที่สุดเพื่อส่งเวรกรรมที่ได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมจากการทำแท้งที่ว่าแก้ยากหรือกรรมใดๆก็สามารถผ่อนปลนได้ถ้าคุณกล้าลองสัมผัส
สุดยอดมหามงคลวัตถุหนึ่งเดียวในโลกโดยฤาษีธรเทพเพชรรัตน์ผู้สืบทอดวิชาเขาอ้อที่เชี่ยวชาญด้านไสยเวทผู้ได้ญาณเดินธาตุประจุพลังขั้นสูงอัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้ามาเป็นสักขีพยานว่าเทพยักษ์คือตัวแทนแห่งเจ้ากรรมนายเวรผ่านมหาพุทธาภิเษกเสาห้าอย่างเข้มขลัง เทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรคือมหามงคลวัตถุสร้างขึ้นเพื่อขอขมากรรมขออโหสิกรรมกรรมที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจกรรมที่แก้ยากอย่างกรรมทำแท้งกรรมเหล่านี้มีแรงอาฆาตทำร้ายเราตลอดเวลาเป็นที่มาแห่งทุกข์ทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จซ้ำร้ายเป็นโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หาย เทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรมาคู่กับคำบูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพเมื่อได้บูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่กระทำไว้ในอดีตและปัจจุบันทำให้ชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จทุกประการ บูชาได้แล้ววันนี้
ก็นั้นก็ อ่ารับไว้ รับขันไว้ อ่าก็รอ เก็บลูกเก็บเลย เก็บเลยนี่ดูอยู่บนอยู่บนอย่าอย่าหลงอย่าหลงอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเออ ลงน้ำแล้วก็ที่จริงก็ ร้อนจริง
ครับผมเมื่อกี้เอ่อจะถามนิดนึงว่าเมื่อกี้เอ่อเป็นอะไรครับที่ตอนก่อนครอบครัวครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วมีความรู้สึกตอนไงที่เรามีอาการแบบนั้นนะครับ อืม
ใจมันสั่น
สั่นสั่นวิววิวเลยใช่ไหม มีอะไรแบบ มาครอบอะไรเราใช่ไหมอ๋อ แล้วมันเกร็งหรือทำให้ร่างกายเรา อืมแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกไงตอนนั้นอ่ะเรามีความรู้สึกตอนไหน รู้สึกตัวไหมเรารู้สึกตัวไหม
มันมันเป็นไปตามธรรมชาติ
มันตามธรรมชาติไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไร
ไม่
อ๋อมันเหมือนมีอีกร่างหนึ่งร่างหนึ่งที่ว่ามา นั่นเรา แล้วเราเรา เหมือนมีใครที่ว่า อยู่ในร่างเราพอเราครอบเราก็รู้สึกปลดปล่อยใช่ไหม อืมครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เกิดจากที่ว่าเรารู้ตัวแล้วเราแกล้งไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะจากเกิดจากความรู้สึกที่เราอยู่ภายในลึกๆใช่ไหม อืมไม่ไม่ได้คิดไปเองไม่อะไรไปเองนะโอเค
เวรกรรมที่ติดตามตัวเรามาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันสร้างเวรสร้างกรรมตลอดเวลาทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจมีส่วนร่วมในการสร้างบาปวิญญาณเหล่านั้นอาฆาตพยาบาทไปเกิดไม่ได้ขอส่วนบุญเกาะติดตามเราทุกหนทุกแห่งทำร้ายเราตลอดเวลาเป็นที่มาแห่งทุกข์ทำการสิ่งใดไม่ประสบผลสำเร็จซ้ำร้ายเป็นโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หาย รูปหล่อเทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรในมือถือกงล้อแห่งดวงบูชาเพื่อเสริมดวงขออโหสิกรรมเสริมส่งให้ชีวิตดีขึ้นพิธีอัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้าเป็นสักขีพยานว่าเทพยักษ์คือตัวแทนแห่งเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกเสาห้าอย่างเข้มขลังจากฤาษีธรเทพและเกจิอาจารย์หลายท่าน ลักษณะเป็นรูปหล่อมวลสารผสมว่านร้อยแปดชนิดหน้าตักกว้างเจ็ดนิ้วสูงสิบนิ้วมีไว้บูชาขออโหสิกรรมขอให้คุ้มครองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นสมปรารถนา
เจ้ากรรมก็คือกรรมใด นะฟังช้าๆนะกรรมใดที่เราตั้งใจด้วยกายวาจาใจของเราด้วยความตั้งใจและได้กระทำลงไปและสำเร็จผล ท่านตั้งใจจะทำดีวันนี้ท่านมาท่านตั้งใจตั้งแต่ตื่นเช้ามาวันนี้ท่านได้สำเร็จผลแล้วเป็นเจ้ากรรมแล้วแต่เป็นกรรมดี เห็นไหมฮะแต่ถ้าท่านตั้งใจด้วยกายวาจาใจของท่านแล้วไปกระทำไปฆ่าคนเนี่ยแล้วก็ฆ่าเขาตายด้วยสำเร็จ เจ้ากรรม มันก็จะตามท่านมา นั่นคือเจ้ากรรมละตามมาละกรรมชั่วที่ท่านสร้างแล้วมันก็ตามมาลบล้างชาตินี้ชาติต่อไป นั้นเราเรียกว่าเจ้ากรรมทีนี้นายเวรคืออะไร กรรมใดก็แล้วแต่ที่ท่านทำโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ท่านซ้อมทหารยิงปืนกันอยู่อยู่นกบินมาไปโดนปึ้งท่านไม่ได้ตั้งใจยิงนกเลยอ่ะ นกตัวนั้นจะมาเป็นนายเวรของท่านนะ ผมก็เลยนั่งด้วยฌานของผมคิดว่าสองตัวนี้ มันเปรียบเหมือนมารนะ นะเจ้ากรรมมันเปรียบเหมือนมารที่คอยติดตามชีวิตเราอยู่ตลอดเลยเพราะคนเรามันเกิดกรรมไม่มีใครแก้ได้นะ ผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่มีวิชาพอที่จะมาแก้กรรมให้ท่านสำเร็จได้ เข้าใจไหมฮะท่านจะต้องแก้กรรมด้วยตัวของท่านเอง ก็โดยการกระทำความดีแต่ในขณะที่ท่านทำท่านระลึกถึงใครก็ระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรผมก็เลยคิดว่าเป็นเทพยักษ์ ขึ้นมาสององค์ผมสมมติตนขึ้นมาเป็นเทพยักษ์คือเจ้ากรรมกับนายเวรแล้วก็เอาดวงของท่านผูกเข้าไปตรงนี้ ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนรักษาไม่หายอย่างเนี้ยไปโรงพยาบาลทั่วไม่หายเพราะเจ้ากรรมนายเวรมันเบียนยังไง ท่านก็ต้องช่วยตัวเองก็คือการบูชาเจ้ากรรมนายเวรตัวเองเอาดวงมาใส่จุดธูปบูชาบอกเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันทุกวันทุกวันเห็นไหม มันก็ทำให้ท่านที่รักษาหายก็มีเยอะนะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์คิดไม่ใช่งมงายแต่มันเป็นเรื่องของจริตของจิตใจเรา แต่ถ้าเรามองงมงายก็งมงายนะแต่มาอาจารย์แก้อะไรไม่ได้นั่นคุณเป็นคนแก้คุณเองคุณเราไปบูชาเพราะคุณนึกถึงกรรมที่คุณสร้างเอาไว้ไง มันก็เลยส่งผลกลับมาบวกได้ทำให้ดีได้หลายคนนั้นรักษาไม่หายแต่พอบูชาเจ้ากรรมนายเวรกลับหายทุกอย่างมันอยู่ที่จิตถ้าเราชนะจิตตัวเองได้เราชนะทุกอย่างเลย พระพุทธเจ้าชนะจิตตัวเองก่อนเลยนะเลยชนะทุกอย่างเลยก็หลังจากพุทธาภิเษกนี้ก็เป็นเอาสมบูรณ์ไงผมเสกสามวันสามคืนก็บรรจุธาตุเรียบร้อยแล้ว นะใครจะบูชาก็เชิญได้ เขาบอกว่าการสร้างบุญกิริยาวัตถุ มีสิบประการแต่พูดโดยย่อแล้วมีแค่สามประการจะมีทานังมีศีลและก็มีภาวนานี่คือบุญกิริยาวัตถุสิบประการวันนี้ท่าน บัญชีกิจจาได้ทำสมบูรณ์แล้วทั้งสามอย่าง นะคือได้ทำทานนะคือการทำบุญ บุญทำทานนั้นก็เมื่อเราได้ทำสำเร็จแล้วศีล และท่านก็มีกายปกติวาจาปกติใจปกติภาวนาก็คือการมานั่งฟังธรรมการนั่งฟังธรรมนี่คือการภาวนาปฏิบัติธรรมวันนี้ท่านได้ทำบุญกิริยาวัตถุสิบประการนี้ครบสมบูรณ์เลย วันนี้ท่านจะได้อานิสงส์มาก และผมก็ขอขอบขอบคุณมากที่ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมในงานพุทธาภิเษกในวันนี้ แล้วก็ขออานิสงส์ที่ท่านได้สร้างกันในวันนี้นะจงเป็นภาวะปัจจัยนะเป็นบันได นำให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมในงานพุทธาภิเษกนะโดยเฉพาะท่าน พลตรีกิจจาศรีทองกุลนะแล้วก็คณะที่มาร่วมกันในวันนี้
เวรกรรมที่ติดตามตัวเรามาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันสร้างเวรสร้างกรรมตลอดเวลาทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจมีส่วนร่วมในการสร้างบาปวิญญาณเหล่านั้นอาฆาตพยาบาทไปเกิดไม่ได้ขอส่วนบุญเกาะติดตามเราทุกหนทุกแห่งทำร้ายเราตลอดเวลาเป็นที่มาแห่งทุกข์ทำการสิ่งใดไม่ประสบผลสำเร็จซ้ำร้ายเป็นโรคเวรโรคกรรมรักษาไม่หาย รูปหล่อเทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรในมือถือกงล้อแห่งดวงบูชาเพื่อเสริมดวงขออโหสิกรรมเสริมส่งให้ชีวิตดีขึ้นพิธีอัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้าเป็นสักขีพยานว่าเทพยักษ์คือตัวแทนแห่งเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกเสาห้าอย่างเข้มขลังจากฤาษีธรเทพและเกจิอาจารย์หลายท่าน ลักษณะเป็นรูปหล่อมวลสาร บูชาขออโหสิกรรมขอให้คุ้มครองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นสมปรารถนา
ฉะนั้นวันนี้ขออานิสงส์ในการทำบุญในการฟังธรรมหรือในการปฏิบัติธรรมภาวนาของท่านในวันนี้จงเป็นอานิสงส์เป็นพลวะปัจจัยเป็นบันไดนำท่านไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานให้มีอายุวรรณะสุขภละตลอดไปโดยเทอญสวัสดีครับ ขอจะเจริญสุขเจริญสุข
สุดยอดมหามงคลวัตถุหนึ่งเดียวในโลกโดยฤาษีธรเทพเพชรรัตน์ผู้สืบทอดวิชาเขาอ้อที่เชี่ยวชาญด้านไสยเวทผู้ได้ญาณเดินธาตุประจุพลังขั้นสูงอัญเชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้ามาเป็นสักขีพยานว่าเทพยักษ์คือตัวแทนแห่งเจ้ากรรมนายเวรผ่านมหาพุทธาภิเษกเสาห้าอย่างเข้มขลัง สร้างขึ้นเพื่อขอขมากรรมขออโหสิกรรมกรรมที่แก้ยากอย่างกรรมทำแท้งกรรมเหล่านี้มีแรงอาฆาตทำร้ายเราตลอดเวลาเป็นที่มาแห่งทุกข์ทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จเทพยักษ์เจ้ากรรมนายเวรมาคู่กับคำบูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพเมื่อได้บูชาขอขมากรรมขออโหสิกรรมจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่กระทำไว้ในอดีตและปัจจุบันทำให้ชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จทุกประการ